โอเคครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ เราก็จะมาทำอาชีพรถลาก1วันนะครับ ซึ่งวันนี้ครับผมก็จะไปลากรถเก๋งครับยางหน้า2เส้นแตกเลย ผมต้องไปเอารถคันนี้ลากมา ที่นี่นะครับ ก็ฝากกดไลค์ให้ผมด้วยนะพี่ไปเลยครับ ถ้าบักหน่อยขอไปโอ้ยผิดคัน ถ้าบักหน่อยขอไปเนี่ย ไปเลย ก็ใกล้ๆครับผม มาร์คไว้แล้วแหละเนี่ยถ้าเป็นบั๊กขอไปด้วย ไปทางนี้แล้วกัน ขออนุญาตฝ่าไฟแดงครับ เราก็จะเล่นแบบชีวิตจริงแล้วกัน ไฟแดงนานจังวะ โอเคเขียวแล้วซิ่งเลย โอเคตัวนี้ก็ไฟเขียว เอาตัวนี้แดง โอเคเรื่อยๆครับผม เนี่ยที่สังเกตหน้าแตกไม่ต้องสงสัยนะครับ ผมได้ทำการขับชนแม่งเลย แล้วผมก็ปรับให้รถแบบ ไม่พังละ เพราะถ้าปรับให้รถมันพังได้เนี่ย เดี๋ยวมันจะพังเละกว่านี้ เดี๋ยวผม โว้ผิดเลน ตำรวจโคตรห้าว โอ้ ตัวเดียวพี่ ไม่เห็นไม่เห็นไฟเดียวไม่เห็นไฟแดงครับผม อ้าวคันนี้นี่ เลยแล้ว ประมาณนี้ ขี่เกือบชน ก่อนอื่นเราต้องกดเลข8นะครับ นี่ประมาณนี้ โอ เคเราก็ยกขึ้นนะครับ ครับผม เอาระวังไม่เป็นไรหรอกมั้ง ไปงี้เลย อันนี้เราก็จะย้อนสอนตรงนี้ นี่ก็คือผมลืมนะผมมาทางไหนเมื่อกี้นี้ นี่เจ้าของเขากลับไปแล้วนะครับอุ้ย เย่ ยาวๆ เอา อะไรพี่ นะผมจะเลี้ยวทางนี้แล้วกัน ตรงเหรอวะ น่าจะตรงละมั้ง อุ้ย เนี่ยเรียกใช้บริการได้นะผม เปิดเพลงนี้ด้วย นี่ผม ลงตัวเกมใหม่นะครับ นี่ภาพมันบั๊กอะ ไอ้ เลี้ยวทางไหนวะ อ๋อทางนี้ โอ้ยชนไปหมดแล้ว ทางนี้ อันนี้ ลืมแล้วนะ แต่ว่า เสียงของเรา เฮ้ยนั่นไง ที่นี่นี่หว่า เนี่ยน่าจะ ไม่รู้ใช่หรือเปล่า โอ้ชิบหายละ จะถึงแล้วครับผม โอเค จอดรถดีๆ มันต้องตรงก่อนมันไม่เหมือนหัวลาก เอ้าเหมือนนี่หว่า ประมาณนี้อุ้ย มันรถลูกค้าพัง นี่แล้วก็ชอบเลย โอเค ลูกค้าบอกจะมาเอาเองนะครับ ก็ยกไอ้นี่ลง ขึ้นยังไงวะ โอเคประมาณนี้ ก็เอาละครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ จบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ กด Subscribe กดติดตามให้ผมด้วยนะครับถ้าครบ 1,000 ซับเดี๋ยวผมมีม็อดมาแจกแน่นอนครับผม เป็นม็อด10 ล้อนะครับ FS 19นะครับก็ ฝากด้วยครับถึง 1,000 ซับนะครับที่ไปแล้วนะครับบ๊ายบาย